สวัสดีครับ วันนี้เต็นท์ JJAUTOCAR จะมารีวิวรถบรรทุกบางส่วน ให้ลูกค้าได้รับชม มีรูปพร้อมราคาทุกคัน ลูกค้าท่านใดสนใจรถคันไหน สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง หก ศูนย์ ศูนย์ ทางเต็นท์เรามีไฟแนนซ์บริการให้ครบวงจรนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดเครดิตดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผม หรือลูกค้าท่านใดต้องการรถแก้ไขดัดแปลงลักษณะไหน ทางเต็นท์เราสามารถดำเนินการให้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการ ลูกค้าท่านใดดูคลิปที่ได้ทำนี้แล้ว รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ได้รับชมนะครับ รถบรรทุกเกรด A นะครับ ต้อง JJAUTOCAR สำหรับวันนี้ขอบคุณลูกค้ามากครับที่ได้รับชมรับฟัง ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ